มงคลที่ ยี่สิบสอง ความเคารพ ความเคารพหมายถึง ความซาบซึ้ง ความตระหนักในคุณค่าของบุคคล หรือของสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ตามอย่างถ่องแท้ แล้วแสดงออกต่อบุคคลหรือต่อสิ่งนั้นๆ ด้วยความเอื้ออาทรอย่างจริงใจ หรือด้วยการเทิดทูนไว้ในฐานะอันสูง ไม่ประมาท ดูเบา ไม่ล่วงล้ำก้ำเกิน ไม่แสดงอาการดูหมิ่นถิ่นแคลน ความเคารพนั้นแสดงออกในสองสถาน ประการหนึ่ง เป็นการแสดงออกทางใจ คือ การมีใจยอมรับนับถือ ซาบซึ้งถึงคุณค่า เทิดทูน เชิดชูบูชาอย่างจริงใจ ประการหนึ่ง เป็นการแสดงออกของพฤติกรรมทางกาย และทางวาจา เช่น การให้เกียรติ การยกย่อง การยอมรับนับถือ การลุกรับ การกราบไหว้ การโอภาปราศัยด้วยไมตรี เป็นต้น สิ่งที่ควรเคารพมีมากมาย สิ่งที่ควรใส่ใจมีเป็นอเนก ในพระไตรปิฎกท่านยกตัวอย่างสิ่งที่ควรเคารพไว้หกประการดังนี้ หนึ่ง ความเคารพในพระพุทธ สอง ความเคารพในพระธรรม สาม ความเคารพในพระสงฆ์ สี่ ความเคารพในการศึกษา ห้า ความเคารพในความไม่ประมาท หก ความเคารพในปฏิสันถาร ความรู้จักเคารพยำเกรงนั้น เป็นกุศโลบายคลายความหยิ่งทะนงลดอหังการ ประสานไมตรีเป็นมรรควิธีให้คนอยู่ร่วมกันได้อย่างสมานสามัคคี เป็นวิธีเชื้อเชิญเอาความสุข ความเจริญ ความรัก ความเอ็นดู จากผู้อื่นเข้าสู่ตัวเองได้อย่างวิเศษสอดคล้องกับสุภาษิตที่ว่า ผู้ไหว้ย่อมได้รับการไหว้ตอบ ผู้เคารพย่อมได้รับการเคารพตอบ